หลังจากที่สองฮีโร่ตัดสินใจร่วมมือกันแล้ว ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ five years later อย่างเป็นทางการแถมตอนนี้จะยิ่งทวีคูณความเดือดขึ้นอีก เมื่อวายร้ายแต่ละตัวเริ่มกลับมา reunion กัน โดยแผนการที่ยิ่งใหญ่ระดับมัลติเวิร์สเลยทีเดียว เรื่องราวของ comic หัวนี้เริ่มจะเข้มข้นขึ้นแล้วแหละครับ ยังไงทุกคนฝากติดตามกันอย่างเหนียวแน่นนะครับไปเราไปดูพร้อมกันต่อใน five years later Chapter ที่ สอง กันได้เลยครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่แฟร์ใช่ไหมทีเนี้ยมาถึงตาเรื่องเล่าของฉันบ้าง ว่าไง ฉันเบนเทนิสัน หรือที่เขาเรียกเรียกกันเนี่ยนะ ว่าเบ็นเทน ส่วนข้างๆก็คู่หูฉันเองมาจิสเตอร์รูคบลองโกเขาเป็นเอเลี่ยนเนี่ยเรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด ตอนนั้นฉันเพิ่งสิบขวบเอง เบนเทนิสันเริ่มเล่าเรื่องทางฝั่งของตัวเองบ้าง ซึ่งเครื่องมือที่ว่าก็คือ Omnitrix ไอเทมระดับจักรวาลที่ใครต่างก็หมายปอง ซึ่งไอเทมนี้จะมอบพลังให้กับผู้สวม สามารถแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้ถึง สิบ ตัว แต่มันก็แค่ช่วงแรกเท่านั้น เพราะ Omnitrix ตัวนี้เป็นแค่ตัวต้นแบบ เพราะหลังจากนี้เบนจะเริ่มปลดล็อกเอเลี่ยนตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และจนตอนนี้ที่ใช้ Master Control จากแอสมัสปลดล็อก ก็เรียกว่ามีเอเลี่ยนให้นับกันไม่หวาดไม่ไหวเลยแหละ ซึ่งอันที่จริงแล้วมันมีเป็นล้านตัวเลยนั่นเอง เบนเล่าต่อว่าเขาทำงานกับรูคแล้วก็ปู่แม็กซ์ร่วมกับเหล่าช่างประปา ต่อสู้กับเหล่าร้ายทั่วกาแล็กซี่ แล้วก็ยังมีเกวนโดลิน ที่ตอนนี้เธอเรียนจบกลายเป็นศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยไฟคินแล้ว แล้วก็ยังเป็นผู้ปกป้องหอสมุดของเฮกซ์อีกด้วย แต่ก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าเกวนโดลินก็เรียนเวทมนต์รวมๆก็มากกว่า สิบ ปีเห็นจะได้ และก็ยังมีหวานใจของเธอที่เป็นเพื่อนสนิทของเบนด้วย อย่างเควินเลวินที่ตอนเด็กๆก็ตีกันอยู่ แต่โตมาเป็นเพื่อนสนิทกัน หมอเนี่ยดูดซับพลังหรือ ดี เอ็น เอ ได้ และสามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้ด้วย แถมเบนยังบอกอีกว่าในตอนที่โลกไร้ภัยร้ายต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้เวลาว่างไปสอนเหล่าอะคาเดมี่ในช่างประปา ให้กลายเป็นฮีโร่เหมือนกับเขาในนาม The Orient Squad ด้วย ซึ่งถ้าทุกคนฟังมาจนถึงตอนนี้ คงคิดว่าเบนเทนิสันมีชีวิตที่โคตรเจ๋งเลยใช่ไหมแต่ความจริงกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ โอ้โห ต้องบอกว่าชีวิตมันไม่ง่ายเลยแหละครับ เขาต้องสูญเสียอะไรมามากมาย ทำผิดพลาดมาก็เยอะ เขาเคยต้องรับผิดชอบกุมทั้งจักรวาลเอาไว้ในมือด้วย และถ้าคิดว่าเรื่องพวกนี้มันประหลาดแล้วก็ยังมีประหลาดกว่านี้ได้อีก และนี่แหละคือเรื่องราวของฉัน ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าไปก็คือสุดยอดของสุดยอดแห่งการสรุปชีวิตของเบนเทนนิสันตั้งแต่ สิบ ขวบ มาจนถึง ยี่สิบเอ็ด ขวบ ณ ปัจจุบันนะครับ และหลังจากเบนเล่าเรื่องตัวเองจบ ภาพก็จะตัดมาที่จักรวาลของแดนนี่ โดยเราจะเห็นเจ้าวลาดกลับมาที่แมนชั่นของตัวเอง และพบว่าแมนชั่นของเขาถูกปิดร้างโดยรัฐบาลหลังจากคนทั้งโลกหันหลังให้กับเขา ซึ่งเอาจริงๆดูจากแววตาและคำพูดวลาดนั้นรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปมากๆและคิดว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เขาสมควรได้รับในฐานะวายร้ายผู้เห็นแก่ตัวแล้ววลาดนั้นกลับมารำลึกความหลังต่อด้วยการลงไปชั้นใต้ดินที่เป็นแลบของเขาสูดออกซิเจนให้เต็มปอดเป็นครั้งแรกในรอบห้าปีและก็เริ่มนึกถึงวันเก่าๆตั้งแต่วันที่เขาได้พลังผีมาแบบไม่ได้ตั้งใจคล้ายๆกับ danny phantom นั่นเองซึ่งมันก็เป็นพลังแบบเดียวกับแดนนี่เลยนั่นแหละแถมช่วงแรกเขาก็ตั้งใจจะเป็นฮีโร่เหมือนกันนะแต่ชีวิตดันมาพลิกผันซะได้ทำให้ต้องมากลายเป็นวายร้ายแบบที่เห็นเขาเริ่มต่อสู้กับฮีโร่ตัวจริงอย่าง danny phantom แต่ในท้ายที่สุดแล้วการตัดสินใจที่เลือกทางผิดพลาดก็ส่งผลกระทบอย่างสาสมโดยคนทั้งโลกสาปแช่งเขาเนรเทศเขาจนตัวเองต้องระเหตุออกมาอยู่ในอวกาศและไม่ได้กลับมาโลกอีกเลยนับตั้งแต่นั้นแต่ว่าช่วงที่วลาดกำลังนึกถึงความหลังก็มีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นมาข้างหลังเขาข้าไม่ได้จะกลับมาสู้กับใครจะหยิบอะไรก็หยิบไปเลยที่เนี่ยไม่มีอะไรมีค่ากับข้าอีกแล้ววลาดตอบกลับไปจนกระทั่งเราจะได้เห็นหน้าของผู้มาเยือนคนนั้นเขาคืออีออนวายร้ายนักท่องเวลาประจำเรื่องเบ็นเทนนั่นเองอีออนบอกว่าวลาดดูจะด้อยค่าตัวเองไปหน่อยนะและเขามาที่นี่เพื่อยื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับเขาซึ่งวลาดก็งงว่ามาขอความช่วยเหลือจากชายแก่ๆคนนี้เนี่ยนะว่าจบปุ๊บอีออนก็โชว์ให้ดูว่าตัวเขาทำอะไรได้บ้างด้วยการเปลี่ยนให้วลาดวัยแก่กลับมาเป็นวัยหนุ่มเสียในชั่วพริบตาได้เลยและเผยว่าที่ตัวเองทำได้แบบนั้นเพราะว่าเขาเป็น Time Walker เขาสามารถควบคุมเวลาในกาลอวกาศได้แต่ถึงแบบนั้นพลังสุดเทพแบบนี้มันก็ย่อมมีราคาต้องจ่ายเช่นกันและบัดนี้เจ้าวลาดิเมียร์เจ้าคือหมากชั้นดีที่ข้าต้องการก็จะเสกให้วลาดกลับมาแก่อีกครั้งเพราะว่ายังไม่ได้รับข้อเสนอซึ่งทีนี้วลาดก็สงสัยอดีตว่าทำไมเจ้ามีพลังขนาดนั้นถึงยังต้องการข้าอยู่วันวานที่ข้าเป็นพวกห่ำหามเป็นวายร้ายของเรื่องอ่ะมันจบไปแล้วและมันทำให้ข้าต้องสูญเสียทุกอย่างแบบนี้ไม่เหลือแบบไม่เหลืออะไรเลยเพราะงั้นถ้าจะให้ข้ากลับไปเป็นวายร้ายอีกไม่มีทางแน่นอนซึ่งอีออนก็ตอบกลับมาประมาณว่าแล้วถ้ามีโอกาสได้แก้แค้นหมอนั่นอีกครั้งล่ะเจ้าแฟนทอมอะไรนั่นแต่วลาดก็แบบข้ารู้ข้าใช้ชีวิตอยู่เพื่อการแก้แค้นมานานจนตอนเนี้ยข้าทั้งตกงานทั้งเป็น homeless คนไร้บ้านแถมยังตัวคนเดียวอีกต่างหากคือไม่ว่ายังไงวลาดก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือนั่นแหละอีออนก็เลยดีดนิ้วพาทั้งคู่ขึ้นมาบนดาดฟ้าของแมนชั่นและให้มองผืนดินกับธรรมชาติที่สวยงามเจ้าเนี่ยทำอะไรเพื่อโลกไว้มากแต่ดูสิ่งที่พวกมันทำกับเจ้าสิมันหันหลังให้เจ้าแต่ถ้าเจ้าร่วมมือกับข้าและทำมันสำเร็จไปด้วยกันนะข้าจะยกทั้งจักรวาลนี้ให้เจ้าครอบครองไปเลยและมันจะไม่มีใครหันหลังให้เจ้าได้อีกอีออนเรียกว่าขายตรงกันเป็นชุดๆทำมาวลาดงงว่าแล้วถ้ายกทั้งจักรวาลให้เขาแล้วตัวอีออนล่ะจะได้อะไรกับเหตุการณ์นี้บ้างซึ่งแน่นอนระดับนักท่องเวลาแล้วจักรวาลแค่จักรวาลเดียวนั้นถือเป็นเรื่องที่จิบจอยมากๆเพราะสิ่งที่เขาต้องการมันยิ่งใหญ่กว่านั้นต่างหากล่ะ หลังจากฝั่งตัวร้ายคุยกันจบ ภาพก็จะตัดมาที่จักรวาลของเบนเทนิสันบ้าง ตอนนี้ทั้งสามมาอยู่ที่ฐานช่างประปากันเรียบร้อย โดยเราจะเห็นว่ารูคเพิ่งจะคุยกับแซ็กเซตเดย์จากเรื่อง The Secret Saturdays ที่โตเป็นหนุ่มแล้วแบบหมาดๆเลย ซึ่งรูคบอกว่าจริงๆสายเลือดของ Saturday เนี่ยมีบางคนเคยอยู่ช่างประปาตั้งแต่ยุคก่อตั้ง ซึ่งก็คอยปกป้องโลกจากเอเลี่ยนร้ายๆมานานแล้วเหมือนกันสำหรับใครที่เป็นติ่งเรื่องนี้ก็อาจจะมีกรี๊ดกันบ้างแหละ แล้วหลังจากนี้รูคก็เลยจะติดต่อกลับไปขอไฟล์ทุกอย่างที่พวกเขามีเกี่ยวกับภูตผี และก็ตอนนี้รูคก็ยังติดต่อหาเกวโดลินให้ research หาเรื่องมิติคู่ขนานกับพวกพลังงานผีเพิ่มเติมอีกแรงด้วย ทีนี้เบนก็งงว่าแล้วจะเอาข้อมูลพวกนั้นมาทำอะไรเหรอ แต่นี่ก็เลย get ทันทีและอธิบายให้เบนฟังว่าถ้าเราสามารถสร้างประตูมิติขึ้นมาใหม่ โดยที่ในโครงสร้างของมันมี Ghost Energy รวมอยู่ด้วย มันก็จะกลายเป็น Ghost Portal อันใหม่ แล้วเราจะเข้าสู่ Ghost Zone ที่ที่แดนนี่คุ้นเคยได้ และแน่นอนถ้าเข้าสู่ Ghost Zone ได้เขาก็จะหาทางกลับบ้านได้ แต่เออคนที่ดูจะตื่นเต้นสุดๆก็คือเบนนี่แหละ ตื่นเต้นกว่าแดนนี่อีก แต่ไม่ใช่เพราะจะพาเพื่อนกลับบ้านได้นะ แต่เป็นเพราะจะได้เจอจักรวาลที่เต็มไปด้วยผีสางนางไม้ต่างหาก เออ เองนี่มันเบนเทนิสันจริงๆนะ แต่จริงๆเรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับ แดนนี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี คือ The Ghost Zone เนี่ยมันเป็นมิติที่อยู่ระหว่างมิติอีกทีนึงเนี่ย แต่แหวะนี่มันน้ำอะไรเนี่ย ห่วยเป็นบ้าเลย แดนนี่อธิบายไปพลางบ่นไป ดูเหมือนเราจะเจอคนที่เกลียดมิสเตอร์สมูทตี้อีกคนแล้วแหละนะ ซึ่งระหว่างนี้เบนก็จะชวนแดนนี่คุยถึงการเป็นฮีโร่ เพราะว่าในมิติเนาเนี่ยทั้งไอเดียทั้งทักษะการต่อสู้แดนนี่ถือเป็นฮีโร่ที่เก่งใช้ได้เลย ว่าแต่นายเป็นฮีโร่มานานหรือยังอ่ะ ซึ่งแดนนี่ก็อึกอัก แล้วบอกว่าเขาไม่ได้เป็นฮีโร่มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็อันที่จริงโลกก็สงบสุขไร้อาชญากรมานานแล้ว part การเป็นฮีโร่ของเขาที่ชาวโลกต้องการ มันจบไปแล้วแหละ ตอนเนี้ยก็ได้แต่ move on เติบโตในเส้นทางของตัวเองในนามแดนนี่เฟนตัน ฉันว่าฉันไม่พร้อมจะกลับมาเป็นฮีโร่เท่าไหร่นะ ถึงจะอยากกลับมาแค่ไหนก็ตาม เรียกว่าแดนนี่ตัดพ้อตัวเองขั้นสุดหลังจากไม่ได้เป็นฮีโร่มา ห้า ปีแล้ว เดี๋ยวนี่นายพูดอะไรของนายเนี่ย การเป็นฮีโร่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่านายเสียมันไปนะ นายต้องกลับมาแบบด่วนๆเลย เบนพูดปลุกใจเพื่อนของเขา ซึ่งระหว่างนี้นะครับรูก็จะเอะขึ้นมาว่า แล้วถ้าเขาเจอพลังงานผี หรือว่า Ghost Energy ขึ้นมาแล้ว แล้วเราจะทำยังไงกันต่อเหรอ มิสเตอร์แฟนทอม คุณจะหาทางกลับมิติของคุณยังไง ซึ่งแดนนี่เองก็จะหยิบ map อันนึงออกมา โดย map เหล่านี้จะเป็นตัวบอกประตูต่างๆใน Ghost Zone อย่างแม่นยำ ถ้าไม่มีมันเราจะเผลอเข้าประตูมิติที่พาไปโผล่มิติไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้ามีมันจะพาฉันไปโผล่ในแลบของพ่อได้เลย คือพอรู้แบบนี้รู้ก็เบาใจ แต่ตอนเนี้ยปัญหาใหญ่อย่างเดียวของเราก็คือ แล้วใครล่ะจะสามารถสร้าง Ghost Portal ตัวใหม่ขึ้นมาได้ ว่าแล้วก็มีเสียงเล็กๆแทรกเข้ามา เราทำได้ ไม่เราทำไม่ได้หรอก ไม่เราทำได้ เฮ้อทำไม่ได้ชัวร์ๆเรียกว่าเสียงเจ้ยแจ้วที่ทะลุเฟรมออกมา ก็คือเสียงของบลูคีกับดีบ้าสองกาแวนช่างประจำของช่างประปานั่นเอง ว่าแต่พวกนายอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเนี่ยแดนนี่พูดราวกับจะบูลลี่พี่จิ๋วทั้งสอง ลูกแนะนำบูกิกับดีบ้าให้แดนนี่รู้จักว่าทั้งคู่นั้นเป็นกาแวนเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในกาแล็กซี่ ซึ่งพี่จิ๋วของเราก็พร้อมเริ่มงานเสมอ แค่รอเกวโดลินมาที่นี่ก็เป็นอันลุยสร้าง Ghost Portal ได้ทันที แต่จังหวะนั้นลูล่าเด็กฝึกหัดของเบนที่เป็นเผ่าพันธุ์ซิตรากายาเหมือนกับ fast track ก็รีบวิ่งมาแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายว่ามีผู้บุกรุกที่เมืองเบลวูดแถมมันยังมาบุกตรงจุด teleport จุด A ที่เป็นร้านขายอุปกรณ์ช่างประปาร้านเก่าของปู่แม็กซ์ด้วย แต่ประเด็นคือทำไมผู้ร้ายมาบุกแต่สัญญาณเตือนภัยถึงไม่แจ้งนะ ซึ่งลูล่าก็อาสาจะไปตรวจสอบให้ แต่เบนบอกว่าไม่ต้องงานเนี้ยให้สองฮีโร่ลุยกันเองก็แล้วกัน ไปเราไปเช็คด้วยกันเถอะเพื่อน นี่แหละได้เวลาพิสูจน์ตัวตนของนายแล้ว เบนพูดกับแดนนี่ และหลังจากนี้นะครับเบนก็จะสั่งให้ลูล่าที่อยากตามมาสมทบให้อยู่ช่วยเฝ้าฐาน เพราะว่าถ้าเกิดเหตุร้ายแรงกว่านี้เธอจะเป็นกองกำลังสำคัญให้กับช่างประปาได้ แล้วเบนกับแดนนี่ก็จะเข้าจุดวาร์ปไปทันที โดยที่ทั้งคู่นั้นก็จะวาร์ปมาที่เมืองเบลวูดหน้าร้านเก่าของปู่แม็กซ์และต้องช็อกกับบุคคลตรงหน้า ซึ่งคนที่ช็อกที่สุดก็คือ danny phantom ของเรานี่แหละ เพราะว่าศัตรูมันไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่กลับเป็นเจ้าวลาดมาสเตอร์ เอ เค เอ วลาดพลาสมิอุส ศัตรูตัวฉกาจที่คิดว่าเขากำจัดมันไปแล้วเมื่อ ห้า ปีก่อน แถมทีนี้มันยังโผล่มาที่จักรวาลของเบนในเมืองเบลวูดอีกต่างหาก เดี๋ยวนะ มันเป็นไปได้ยังไงอะฮัลโหลแดเนียล ไม่เจอกันนานเลยนะ ห้า ปีแล้วมั้งเนี่ย วลาดผู้ทักทายโจทย์เก่า และ chapter ที่สองก็จะจบลงที่ตรงนี้แหละครับ หลังเจอคู่ปรับเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน แดนนี่ก็รู้สึกช็อกมากๆ และพยายามตั้งสติอธิบายให้เบนฟังทั้งที่ยังตกใจอยู่นั่นแหละว่าเจ้านี่มันคือวลาดพลาสมิอุสคู่ปรับของฉันที่เคยเล่าให้ฟังนั่นเอง แต่ฉันยืนยันได้นะว่าฉันมาที่นี่มิตินี้คนเดียว เขาไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่นี่นะซึ่งจังหวะหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้แทนที่เบนจะกลัวพี่แกกลับตื่นเต้นเรื่องวลาดซะงั้น เพราะมันเป็นชื่อของแวมไพร์หรือดราคูล่าในตำนานนั่นเอง ซึ่งจริงๆตัวของเบนเองก็มีเอเลี่ยนชื่อแวมไพร์เหมือนกันนะ แต่จักรวาลของเบนเทนจะถูกนับเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์หนึ่งเท่านั้น ส่วนจักรวาลของแดนนี่วลาดก็จะถูกนับเป็นผีที่มีพลังเหมือนกับตัวเขานั่นแหละ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ในรอบ ห้า ปีของวลาดเนี่ยเขาจะมีพลังกล้าแกร่งขึ้นอย่างมาก แดนนี่โดนไอเทมจัดการทีก็หมอบไปเลย ส่วนเจ้าวลาดก็จะจับเบนบินขึ้นมา แล้วดูไปที่ออมนิทริกซ์พลางสงสัยว่าไอเทมนี้มันจะมีในจักรวาลของเขาไหมนะ ซึ่งมันดูไฮเทคมากๆ โดยที่เบนเองก็แบบก็ลองปล่อยฉันดูสิ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเจ้านี่มันเทพขนาดไหน แต่มีหรือที่วลาดจะปล่อยให้ตัวเองซวย แต่ว่าคำพูดยั่วบาทาของเบนเนี่ยมันก็ได้ผลเสมอครับ เพราะมันทำให้จอมวายร้ายเผลอ แล้วเบนก็เตะยอดหน้าหมอนั่นจนหลุดออกมา และแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวใหม่เป็นครั้งแรกในภาค five years later อย่าง Slingshot ที่มีพลังยืดหยุ่นร่างกายแบบสุดๆ แต่สุดท้ายก็ใช้ได้แป๊บเดียว แล้วเปลี่ยนร่างเป็นโฟอาร์มให้วลาดซ้อมเล่นสักอย่างนั้น โดยจังหวะนั้นเองแดนนี่ก็จะฟื้นขึ้นมาและแปลงร่างเป็น danny phantom ก็จะเข้ามาซัดกับวลาดอย่างดุเดือด ซึ่งเขาจะใช้พลังทุกอย่างที่นึกได้ในตอนนั้นกระหน่ำใส่วายร้ายแบบจัดเต็ม แต่ไม่ว่าจะเป็นมุกไหน วลาดก็จะรับมือได้หมดแต่คำถามที่แดนนี่คาใจคือวลาดรอดมาได้ยังไงเพราะเมื่อห้าปีก่อนเขาจัดการมันไปกับมือแล้วนี่นะแถมยังส่งโดรนไปตรวจสอบอีกด้วยให้แน่ใจว่าวลาดอยู่พ้นโลกแล้วจริงๆแน่นอนวลาดได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่ยอมตอบว่ากลับมาได้ยังไงทำให้แดนนี่นั้นยั่วกว่าเดิมและตั้งใจจะจัดการปัญหาคาราคาซังนี้ให้จบในวันนี้เท่านั้นแต่ทว่าเขาก็ยังคงโดนหมานั่นปั่นหัวเหมือนเดิมโอ้คำพูดของเจ้านี่เหลือร้ายดีนี่แดเนียลดูเจ้าจะเริ่มโตขึ้นมาเป็นเหมือนข้าทุกวันแล้วนะไม่โว้ยฉันไม่มีวันเหมือนแกเด็ดขาดว่าแล้วแดนนี่ก็โกรธจัดจนกลายร่างเป็นร่างใหม่แกะกล่องอย่างแฟนทอมเฟลมเป็นครั้งแรกและก็นำใส่วลาดแบบไม่คิดชีวิตช็อตเนี่ยเรียกว่าเมืองเบลวูดนั้นพังยับแต่ว่าแลกกลับมาได้แค่บาดแผลของวลาดเพียงน้อยนิดเท่านั้นแต่เอาจริงช็อตที่แดนนี่แปลงร่างเป็นแฟนทอมเฟลมเนี่ยอย่างเท่เลยนะครับร่างเนี่ยคือแบบอวยสุดๆพลังใหม่อย่างนั้นเหรอ คิดว่าจะมีอยู่คนเดียวหรือไงข้าก็มีเซอร์ไพรส์มาเหมือนกัน ว่าแล้ววลาดก็ใช้ท่า Ghostly Wail ท่าเปล่งเสียง supersonic ที่เป็นท่าเก่งของแดนนี่ขึ้นมาเฉยเลยทำให้แดนนี่นั้นถึงกับช็อกขาแข็งทำอะไรไม่ถูกท่าเนี่ยเขาฝึกมานานมากๆแต่ตอนนี้ศัตรูหมายเลขหนึ่งกลับใช้มันได้ซะอย่างนั้นซึ่งจังหวะที่แดนนี่ทำตัวไม่ถูกเนี่ยดีที่เบนนั้นแปลงร่างเป็นสแลมพีดเอเลี่ยนตัวใหม่อีกตัวที่มีพลังขาเหลือล้นกับพลัง headbutt ที่โคตรรุนแรงพาแดนนี่ออกมาจากที่นั้นได้ทันการพอดี ไม่จริงนั่นมัน Ghostly Wail เจ้านั่นใช้ท่านั้นได้ยังไงอ่ะแดนนี่ช็อกกับภาพตรงหน้ามากๆวลาดก็เลยบอกความจริงว่าห้าปีที่เขาถูกจองจำแยกตัวออกไปในอวกาศมันว่างเปล่าจนเกินไปเขาก็เลยใช้เวลานั้นเรียนรู้พลังผีมากมายจนบรรลุทุกพลังของพลังผีเรียบร้อยรวมถึง Ghostly Wail ก็ได้มาจากการฝึกครั้งนั้นด้วยก่อนที่เจ้าตัวพอพูดถึงเรื่องเก่าๆเขาก็โมโหจัดๆที่ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวตั้งห้าปีและก็เปล่งเสียง Ghostly Wail ออกมาแบบสุดพลังทำให้เบนในร่างสแลมปีดต้องรีบ headbutt หยุดหมอนั่นเอาไว้โดยจะมีแดนนี่ตามเข้ามา combo ด้วยแต่ทว่าจังหวะที่สู้กันรอบนี้เนี่ยมีเรื่องช็อกเกิดขึ้นด้วยครับเพราะเบนที่แปลงร่างเป็นโคม่าสโตนหนึ่งในเอเลี่ยนที่แกร่งที่สุดหวังว่าจะเผด็จศึกวลาดแต่กลับถูกเจ้านั่นซัดพลังมาใส่จนกลับร่างมาเป็นมนุษย์หมดสติไปซะงั้นคือปกติโคม่าสโตนน่ะจะดูดซับได้ทุกอย่างแต่นี่กลับพลาดท่าซะอย่างนั้นชักจะไม่ดีซะแล้วสิครับแดนนี่ก็เลยรีบหาทางถ่วงเวลาวลาดเอาไว้ด้วยการจับมันแช่แข็งแล้วเข็มขัดที่เป็น barrier ครอบเอาไว้อีกทีแล้วก็รีบพุ่งไปช่วยเบนได้ทันเวลาแบบเฉียดฉิวพอดีและพอเบนได้สติมาปุ๊บเนี่ยเขาก็มาคิดๆดูว่ามันเป็นไปได้ยังไงที่โคม่าสโตนดูดซับพลังของวลาดไม่ได้ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยแดนนี่ก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าหรือมันเป็นเพราะพลังจาก Ecto Energy แหล่งที่มาของพลังผีกันแน่นะซึ่งก็อาจจะใช่แต่ยังไม่ได้มีอะไรมายืนยันเพราะ Omnitrix ของเบนนั้นไม่สามารถอ่านไฟล์ของพลังนี้ออกเลยซึ่งจังหวะนั้นวลาดก็จะทำลายกำแพงน้ำแข็งออกมาได้แล้วชั้นหนึ่งแต่ยังติด barrier เข็มขัดของแดนนี่อยู่ทำให้ทั้งสองพอจะมีเวลาคิดหาทางออกกันอยู่ นายไม่มีไอเดียอะไรดีๆเลยเหรอเพื่อน แดนนี่ถามจริงๆฉันมีเอเลี่ยนลูกเล่นแพรวๆหลากหลายตัวเลยนะแต่ปัญหาคือฉันน่ะต้องเข้าใจพลังของวลาดซะก่อนเพราะงั้นเพื่อความปลอดภัยฉันจะขนย้ายชาวเมืองให้พ้นจากพื้นที่ไปซะก่อนละกันเบนพูดแล้วก็แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนยอดฮิตตลอดกาลอย่างเอ็กซ์เลเรตทันทีโดยระหว่างนี้เบนก็จะให้แดนนี่ถ่วงเวลาไว้ให้ก่อนซึ่งแน่นอนถ่วงเวลาได้แค่แป๊บเดียววลาดก็จะใช้ลูกไม้เอาตัวเองออกมาข้างนอกได้สำเร็จและไล่กวดกันอย่างเดือดฉบับผีชนผีห้าปีที่หายไปสิ่งแรกที่กลับมาก็คือการยึดเมืองเนี่ยนะนายนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆระหว่างที่แดนนี่ถ่วงเวลาไปเจ้าวลาดมันก็จะป่วนเมืองเบลวูดแบบรัวๆเราก็จะได้เห็นแดนนี่กู้สถานการณ์ฉบับฮีโร่สุดเท่มากมายไฮไลท์ก็คือการสร้างกำแพงน้ำแข็งขนาดใหญ่เนี่ยแหละแต่หารู้ไหมว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นอุบายของวลาดที่ล่อให้แดนนี่เริ่มหมดแรงหลังร้างพลังฮีโร่ไปนานกว่าห้าปีนั่นเองซึ่งสิ่งที่น่าสนใจช่วงนี้คือจังหวะที่แดนนี่กำลังหมดแรงนะครับเราจะเห็นชาวเมืองเดินเข้ามาช่วยเขาและคิดว่าแดนนี่เป็นเบนเทนิสันที่แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนผีคนก็เลยมาแห่ให้กำลังใจกันใหญ่แต่บางก็ว่าไม่ใช่หรอกไม่เห็นมีออมนิทริกซ์เลยหมอนี่ไม่ใช่เบนเทนิสันแต่ถ้าว่าเรื่องนั้นไม่สำคัญเท่าที่สิ่งที่แดนนี่เห็นชาวเมืองต่างยกย่องเบนเพื่อนใหม่ของเขาในฐานะฮีโร่มาตลอดสิบกว่าปีซึ่งแรงจูงใจตรงนี้แหละมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญทำให้ฮีโร่ของเรากลับมาเป็นฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้งนั่นเองโฟกัสหน่อยแดนนี่เกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ยเบนรีบกระตุ้นเพื่อนเพราะเห็นว่าแดนนี่กำลังเหม่ออยู่แต่ชั่วพริบตานั้นแดนนี่ก็ถูกดึงลงไปใต้เมืองและกลับมาดวลกับวลาดแบบหนึ่งหนึ่งอีกครั้งซึ่งระหว่างนี้เบนก็จะคอยวิเคราะห์ศัตรูหาทางให้แดนนี่โต้กลับอยู่เรื่อยๆสุดท้ายทั้งคู่ก็จะร่วมกันวิเคราะห์จนหาจุดจุดหนึ่งของวลาดเจอซึ่งวลาดนั้นมันจะมีการป้องกันที่โหดมากๆโจมตีอะไรก็ไม่เข้าแล้วมันจะใช้การ์ดนี้ทุกครั้งที่เราโจมตีใส่แล้วค่อยโต้กลับเป็น pattern เดิมๆเสมอเพราะงั้นถ้าเรามีอะไรเจาะเกราะมันได้แค่หาจังหวะเหมาะๆก็โป๊ะเชะแดนนี่ก็เลยนึกไอเดียอะไรดีๆออกใช่แล้วมันต้องเป็นจังหวะนี้เท่านั้นว่าแล้วเขาก็ล่อวลาดมาบนพื้นดินและเรียกเข็มขัดไฮเทคกลับมาพร้อมเปลี่ยนมันให้เป็นดาบที่อาบพลัง Ghost ซึ่งจะสามารถทำให้เขาเจาะเกราะของวลาดได้และพอถึงจังหวะนั้นเขาก็ยิงลำแสงล่อให้วลาดตั้งการ์ดป้องกันอีกครั้งซึ่งจะทำให้เจ้านั่นอยู่ในสถานะเป้านิ่งจากนั้นก็ หลังจากเจาะเกราะได้เนี่ยแดนนี่ก็จะใส่แบบรัวๆจนร่างกายของวลาดนั้นเรียกว่าเหวอะไปหมดซึ่งศึกครั้งนี้ดูท่าว่าฝั่งฮีโร่จะได้เปรียบขึ้นมาซะแล้วสิครับแต่ทว่าทั้งหมดนี้นั้นเป็นสิ่งที่วลาดตั้งใจเอาไว้อยู่แล้วการพยายามหลอกล่อให้แดนนี่ใช้พลังแบบสุดๆการรีดพลังพวกนั้นออกมาใช้แบบต่อเนื่องมันจะทำให้แดนนี่หมดแรงข้าวต้มจะยืนยังแทบไม่อยู่ด้วยซ้ำและทำให้ต่อจากนี้เขาจะถูกอัดอยู่ฝ่ายเดียว ลุกขึ้นมาสิแดเนียลเจ้านี่มันอ่อนแอกว่าที่ข้าคิดเอาไว้เยอะเลยอย่าบอกนะว่าเจ้ายอมแพ้แล้วอ่ะเจ้านี่มันขี้แพ้เหมือนพ่อไม่มีผิดพอพูดจบวลาดกับสีหน้าวายร้ายสุดน่ากลัวก็เดินมาเพื่อจะเผด็จศึก danny phantom พร้อมด้วยคำพูดเหยียดหยามต่างๆนานาดูท่าว่าฮีโร่ของเราจะเสียท่าเขาให้แล้วแหละครับแต่ถ้าว่าในจังหวะทีเด็ดทีขาดอยู่ๆตัววลาดก็ลอยขึ้นด้วยออร่าสีเขียวซึ่งมันเป็นพลังของ Glaive Attack ของเบนที่มาช่วยได้ทันเวลาพอดีดูเหมือนผีก็ต้านแรงโน้มถ่วงไม่ได้เหมือนกันแฮะเบนพูดก่อนจะทุ่มวลาดลงพื้นอย่างแรงว่าแต่นายจับเขาไว้ได้นานแค่ไหนอะเบนก็นานพอที่นายจะจัดการมันได้นั่นแหละหลังจากที่ฝ่ายฮีโร่กลับมาเป็นต่ออีกครั้งขณะที่แดนนี่กำลังจะพูดประโยชน์ต่อไปจู่ๆภาพทั้งหมดก็หยุดเคลื่อนไหวลงซะงั้นและมีออร่าสีม่วงชมพูมาครอบตัววลาดเอาไว้ซึ่งแน่นอนคนที่หยุดเวลาทั้งหมดก็คืออีออนที่มาช่วยวลาดเอาไว้นั่นเองซึ่งแรงโน้มถ่วงนั้นจะไม่มีผลกับเวลาอยู่แล้วเขาก็เลยอยู่เหนือมันได้และก็จะพาวลาดกลับเข้าประตูมิติเห็นว่าจะให้พบกับผู้ร่วมกระบวนการอีกหลายคนในแผนการครั้งนี้และทั้งคู่ก็จะเดินเข้าประตูมิติไปแบบหน้าตาเฉยก่อนที่เวลาในมิตินี้จะกลับมาเดินอีกครั้งซึ่งพอเวลากลับมาเดินปุ๊บในโลกจริงเนี่ยเรียกว่าพริบตาเดียววลาดก็หายตัวไปอย่างปริศนาทำเบนกับแดนนี่งงกันหมด ไหนว่านายจับมันอยู่ไงเบนเพื่อนนี่มันวายร้ายของนายนะนายไม่รู้หรือว่าหมอนั่นมาทำลายกฎฟิสิกส์ได้นะ เรียกว่าทั้งคู่ก็ตีกันอยู่สักพักหนึ่งแต่จริงพอทั้งคู่มาคิดคิดดูแล้วคิดว่าวลาดไม่น่าจะมีพลังขนาดนั้นนะน่าจะต้องมีใครบางคนพาเขาหนีไปแน่ๆอาจจะมีใครว้ามาช่วยหรือเปล่าแต่ประเด็นคือทำไมต้องมาช่วยล่ะหมอนั่นมาถึงก็สู้สู้สู้แล้วก็จะหนีไปเพื่ออะไรมันไม่มีอะไร make sense เลยอะแต่ช่างเถอะเดี๋ยวเราก็คงหาคำตอบกันได้เองเพราะพวกเราคือฮีโร่ใช่ไหมพวกแล้วเบนกับแดนนี่ก็จะชนหมัดกันเรียกความมั่นใจให้สองฮีโร่แบบสุดๆคือตอนนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงไม่รู้แหละแต่ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของสุดยอดสองฮีโร่แห่งยุคก็แน่นแฟ้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละครับในขณะเดียวกันนั่นเองก่อนที่จะจบ chapter สามเราจะเห็นใครบางคนแหวกฐานใหญ่ช่างประปาออกมาและก็รายงานไปให้ตัวหัวหน้าฟังว่าเขาทำมันสำเร็จแล้วดีมากเกอข้าจะส่งประตูมิติไปที่เจ้าเดียวนี้แหละว่าจบปุ๊บประตูมิติก็เปิดออกแล้วจากนั้นก็กระโดดเข้าไปพร้อมกับแผนการปริศนาที่ได้วางเอาไว้และหลังจากนี้ก็จะเป็นอันจบ chapter ที่สามลงณตรงนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ five years later chapter ที่สองและสาม ที่เรียกว่าทวีความเข้มข้นขึ้นมาอีกเพียบเลยและตอนจะจบเนี่ยถ้าใครเซียนๆหน่อยจะรู้ว่าสองตัวนี้มันมาจากเรื่อง Invader Zim นั่นเองแหละครับและเจ้าตัวเล็กนั่นก็คือเกอร์ลูกกระจอกของเจ้าซิมที่เป็นหัวหน้าของมันนั่นแหละโดยเจ้าพวกนี้จะมีบทบาทในภาคนี้ด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครทีเด็ดเลยแหละยังไงฝากติดตามหัวเรื่องนี้กันต่อด้วยนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับถ้าทุกคนชอบเราหยิบเรื่องราวของ Ben เท็น และ five years later มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับพวกเราหน่อยนะครับจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้เนาะและถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกและยังไม่เคยกดติดตามนะครับฝากกดติดตามให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ